ดราม่าอีกแล้วพิมรี่พายหลังติดไฟส่องสว่างให้ชุมชนคลองเตยทำความดีก็เป็นดราม่าวะ สวัสดีครับผมชาปี้และนี่คือ Social What นะครับผมกลับมาแล้วกับวันนี้นะครับและวันนี้นะครับจะมีเรื่องราวอะไรนั่นแหละครับเตรียมไปติดตามกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเมื่อมีคลิปใหม่คุณจะได้ไม่พลาดนะครับและไปที่เรื่องราวของเราในวันนี้เลยกับดราม่าอีกแล้วพิมรี่พายหลังติดไฟส่องสว่างให้ชุมชนคลองเตยพิมรี่พายนะครับได้ทำคลิปนะครับความมืดมิดใจกลางเมืองหลวงเพราะพิมพ์เชื่อว่าทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงแสงสว่างอู้ก็คือในคลิปนะครับผม คุณพิมรี่พายนะครับได้ไปที่ชุมชนคลองเตยครับและให้แสงสว่างโดยนะครับได้บริจาคนะครับแล้วก็ให้ช่างเนี่ยไปติดดวงไฟเลยเป็นจำนวนนับหนึ่งร้อยดวงครับผม
กูบอกแล้วคลองเตยต้องสว่าง
แต่ก็มีอีกด้านนึงนะครับได้ออกมาชี้ว่าที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินที่ถูกชาวบ้านรุกล้ำการติดไฟแบบนี้ได้ขออนุญาตเจ้าของพื้นที่หรือยัง ว้าวหลังจากที่พิมรี่พายนะครับแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังนะครับเจอเด็กที่วิ่งเล่นอยู่ในชุมชนคลองเตยนะครับท่ามกลางความมืดนะครับจึงออกไอเดียและออกเงินนะครับติดตั้งโซลาร์เซลล์ครับจัดเต็มโดยเป็นดวงไฟ แอล อี ดี นะครับที่เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับกว่าหนึ่งร้อยดวงนะครับจนเกิดความประทับใจนะครับโดยหลอดไฟประมาณหนึ่งร้อยดวงนะครับโดยราคาอยู่ที่ที่เธอไปถามที่ร้านนะครับราคาอยู่ที่ดวงละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทครับคูณหนึ่งร้อยเท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับแต่หลังจากติดไปแล้วนะครับได้ติดเพิ่มอีกห้าสิบดวงนะครับก็เท่ากับทั้งหมดนะครับก็เป็นเงินประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับถ้าหนึ่งร้อยห้าสิบดวงนะครับตามที่ในคลิปนะครับผม
ที่นี่คลองเตย
อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องนี้กลับมีดราม่าขึ้นมาครับเมื่อมีคนนะครับไปขุดกระทู้เดิมนะครับในเว็บไซต์พันทิป ดอท คอม นะครับเกี่ยวกับเรื่องชาวสลัมที่รุกที่ดินโดยเจ้าของกระทู้นะครับได้บอกว่าที่ดินผืนนี้มีเนื้อที่ประมาณสามไร่ใกล้สลัมคลองเตยและให้บริษัทป้ายโฆษณามาเช่าที่ดินและมีชาวบ้านจากเขตพื้นที่ดินข้างเคียงได้ขยายเข้ามาอยู่อาศัยนะครับคุณแม่เห็นใจและเห็นว่าเป็นคนยากจนก็ปล่อยไปแต่นานวันเข้าก็มีการลุกล้ำมากขึ้นเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้มีการปลูกบ้านค่อมป้ายโฆษณาบางคนก็เข้ามาอยู่แบบไม่จ่ายค่าเช่าสร้างบ้านลุกล้ำไปเรื่อยๆบางคนสร้างบ้านเป็นสองชั้นสามชั้นโดยไม่มีใบอนุญาตก่อสร้าง และเมื่อเข้าไปพูดก็บอกท้าทายให้ไปฟ้องทั้งนี้นะครับเมื่อเจ้าของกระทู้นะครับไปแจ้งความก็ถูกไล่ให้ไปรังวัดแต่เจ้าหน้าที่ที่ดินก็รังวัดไม่ได้เพราะถูกสร้างบ้านทับหมุดและทำให้ฟ้องขับไล่ไม่ได้ เพราะไม่รู้ว่าจะเอาแนวรังวัดไหนไปฟ้องกระทู้ในพันทิปนะครับชื่อว่าสลัมบุกรุกที่ดินกุ้มใจไม่มีใครช่วยวอนขอความคิดเห็นสังคมแต่ก็มีบางคนนะครับก็เข้ามาแย้งว่าพื้นที่ที่ถูกบุกรุกกับพื้นที่ที่พิมรี่พายเข้าไปติดไฟนั้นเป็นคนละที่อะไรจะไปกันใหญ่แล้วนะครับผมพื้นที่ที่พิมรี่พายไปติดไฟกับพื้นที่ที่มีการฟ้องร้องกันนั้นคือคนละพื้นที่กันโดยพื้นที่ที่พิมรี่พายเข้าไปติดไฟเป็นโฉนดนสสี่ที่มีเอกสารแสดงกรรมสิทธิ์อย่างชัดเจนแต่ก็มีอีกฝั่งเข้ามาบอกว่าพื้นที่ตรงที่พิมรี่พายไปติดไฟนั้นจริงๆเป็นพื้นที่ของการท่าเรือคนละที่ครับที่แปลงนี้คือของในพันทิพย์ส่วนที่ตรงนี้เป็นที่ที่พิมรี่พายไปครับและมีขนาดใหญ่กว่ามากเอกสารสิทธิ์เป็นนสสี่ครุฑแดงแปลงเดียว แต่ทว่านะครับก็กลับโดนแย้งอีกนะครับว่าต่อให้ตรงนั้นมีหรือไม่มีเอกสารสิทธิ์ก็ไม่ได้แปลว่าไม่ถูกสลัมบุกรุกอย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่ยังคงเป็นปัญหาคาใจหลายๆคนก็คือที่ดินตรงนั้นครอบครองโดยใครและที่ดินตรงนี้เจ้าของที่ดินได้อนุญาตให้ชาวบ้านอยู่หรือเป็นพื้นที่บุกรุกกันแน่บ้างก็ว่าเป็นที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์บ้างก็ว่าเป็นที่ดินของการท่าเรือแต่ไม่ว่าตรงนั้นเป็นที่ดินของใครการฟ้องร้องขับไล่เต็มไปด้วยความยุ่งยากทางด้านกฎหมายและสุดท้ายที่ดินก็ไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ต้องปล่อยให้เป็นสลัมมาเช่าในราคาถูกนี่นะครับก็มีคนนะครับทำพื้นที่ให้ดูเลยว่าสีแดงคือจุดที่พิมพ์ไปติดไฟสีเหลืองคือจุดที่เขาฟ้องร้องกันพื้นที่สีแดงคือพื้นที่ของการท่าเรือส่วนพื้นที่สีเหลืองคือพื้นที่ส่วนบุคคลมันคนละพื้นที่กันมีคนรู้เรื่องที่ดินเยอะเหมือนกันนะจริงๆพื้นที่สีแดงก็เป็นที่บุกรุกเหมือนกันปะครับเพราะจริงๆการท่าเรือก็พยายามเอาที่คืนเหมือนกันครับพื้นที่สีแดงเป็นพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์การอยู่ชั่วคราวหรือว่าทะเบียนบ้านชัดเจนและอีกอย่างปัจจุบันการท่าเรือมีการเก็บค่าเช่าชัดเจนแบบนี้ถือว่ามันบุกรุกนะโอ้ยบอกเลยครับผมเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับกับคุณพิมรี่พายนะครับตอนนี้นะครับก็ติดแฮชแท็กในมาแรงอันดับที่สิบนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับโดยตอนนี้มีคนดูกว่า เก้าแสน ครั้งไปแล้วนะครับผมโดยมีความคิดเห็นกว่า แปดพัน รายการและมีคนกดไลค์ หนึ่งแสน ไลค์นะครับเราลองมาดูคอมเมนต์กันบ้างดีกว่านะครับว่า เขามีความคิดเห็นกันว่ายังไงสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะเห็นคลองเตยหรือยังอาจเป็นคำถามธรรมดาแต่มันกัดกินความรู้สึกคนที่อยู่ที่นั่นมาแสนนานสว่างทุกจุดที่สุดคือใจขอบคุณพิมรี่พายสุดยอดขอบพระคุณนะคะไม่เป็นนายกแต่ก็เป็นผู้นำใจคนทั้งประเทศและต่างประเทศช่วยกัน subscribe ให้น้องพิมพ์กันเยอะๆนะคะคลองเตยต้องสว่างสว่างไปถึงใจไปเลยกูร้องเลยอ่ะมันจุกอกดีมากๆเลยนับถือทางทีมงานมากครับทำคลิปแต่ละคลิปได้ใจคนทั้งประเทศมากใครรักพิมรี่พายมารวมกันตรงนี้ อยากเป็นหมอนี่คือสภาพความเป็นอยู่ของคนที่จะเป็นหมอในอนาคตกูนี้แม่งอย่างสะเทือนใจเราอยู่ในยุคที่สสนักการเมืองนั่งเล่น ติ๊กต็อก และมีแม่ค้าออนไลน์พัฒนาชุมชนหวังพึ่งใครไม่ได้แล้วมีแต่พวกเรานี่แหละต้องช่วยกันเองเห็นคลองเตยหรือยังบางคนก็ไม่เห็นบางคนก็ไม่เคยคิดจะเหลียวมองถ้าประเทศไทยเรามีคนอย่างเธอพิมรี่พายประเทศไทยคงเจริญเท่าเทียมนานาชาติทำต่อไปรักเธอพิมรี่พายนี่ก็คือนะครับคอมเมนต์บางส่วนนะครับในช่องของพิมรี่พายนะครับก็มีทั้งคนนะครับเข้ามาชมแล้วก็มาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายนะครับลองไปดูใน Twitter กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับ แฮชแท็ก พิมรี่พายคลองเตยนะจ๊ะคลองเตยไม่มีไฟใช้พิมรี่พายบอกว่าพรุ่งนี้คลองเตยต้องสว่างและคลองเตยก็สว่างจริงภายในหนึ่งวัน ขนลุกอีกแล้วอ้าย คุณพิมพ์คุณทำผมขนลุกอีกแล้วนะกูบอกแล้วคลองเตยต้องสว่างขนลุกถึงสู้ถึงข้างหลังเลยอ่ะ คอมเมนต์ใต้เพจดำนำดราม่าเพราะเข้าใจคลาดเคลื่อนคุณพิมรี่พายติดไฟส่องสว่างให้ชุมชนคลองเตยและมีประชาชนคอมเมนต์ในเพจต่างๆว่าไปติดในที่ชุมชนที่ถูกศาลสั่งให้ย้ายออกสนับสนุนให้คนที่บุกรุกนะชุมชนตรงนั้น เป็นความคลาดเคลื่อนเพราะในคลองเตยมีชุมชนมากกว่า สี่สิบ ชุมชนในส่วนของคุณพิมรี่พายมาติดตั้งไฟส่องสว่างมาติดตั้งในชุมนุมล็อกหนึ่ง สอง สามซึ่งยังไม่มีศาลใดๆสั่งย้ายเพราะอยู่ในพื้นที่ของการท่าเรือที่น่ารัก อยู่ในระหว่างการพูดคุยตกลงกันเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีโครงการ Smart Community เข้าใจง่ายๆขอแก้ข่าวแค่คำว่าที่นำของพันทิปไปเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนคนละจุดเขาบอกเป็นที่คนละที่นะครับผมพิมรี่พายคลิปล่าสุดพิมรี่พายนี่คือคลองเตยอยู่ใจกลางเมืองถูกล้อมไปด้วยความเจริญแต่ไม่มีไฟใช้ยายคนหนึ่งบอกว่าอยู่แบบนี้มาหกสิบปีแล้วควีนพิมพ์เลยเสด็จไปช่วยเหลือประชาชนตัวเองพาไฟไปติดดีดนิ้วหนึ่งครั้งสว่างพรึบเห็นแล้วค่ะสว่างมาถึงเยอรมันเลยนอนดูไปน้ำตาไหลไปแต่คลิปสั้นๆแต่กินใจมากวันนี้กินพริกทอดพิมรี่พายทั้งวันแสบท้องมากแต่คืออร่อยมากอยู่ตั้งไกลก็ยังหามากินต้องคอยสนับสนุนตลอดไปค่ะรักกาบหัวใจพิมรี่พายต้องให้จบที่พิมรี่พายซึ้งมากทำต่อไปค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวนะครับดราม่าของคุณพิมรี่พายนะครับที่เกิดขึ้นอีกแล้ว ทำความดีก็เป็นดราม่าเว้ย แล้วคุณนะครับมีความคิดเห็นว่ายังไงกับเรื่องราวนี้นะครับก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับสุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe Channel ของเราไว้ด้วยนะครับและจนกว่าเราจะพบกันใหม่กับ Social What วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ บาย